มองหาขนมอยู่เหรออลิส โอ้ มันว่างเหมือนท้องเธอเลย ลองช่วยสโนไวท์ทำพิซซ่าไหมล่ะ พวกเธอจะได้ทำอาหารอร่อยๆด้วยกันไงล่ะ สาวๆ หยุดเถียงกัน มีวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหานี้ พวกเธอจะทำพิซซ่าของตัวเอง นี่คือการแข่งขันทำพิซซ่า เตรียมตัว ระวัง ไป มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ ไม่มีปัญหา อะไรสำคัญในการทำพิซซ่า ซอสสีแดง อืม ได้เวลาของชีส อุ๊ปส์ ชีสแผ่นนี้มันแตกอะ เดี๋ยวก่อน สโนไวท์ อลิสอยากได้ชิ้นนี้อะ เมียว ขั้นตอนต่อไปคืออะไร สโนไวท์ ผักน่ากินจังเลย หรืออะไรก็ตามที่เธออยากใส่ลงไป ดูดีมากๆ สโนไวท์ สร้างสรรค์สุดๆเลยอลิส และสาวๆ ตอนนี้ได้เวลาเอาเข้าเตาอบแล้ว พิซซ่าทั้งสองชิ้นดูน่าอร่อยมาก พวกมันบอกว่ากินฉันเถอะ อลิส อยากลองชิมพิซซ่าของสโนไวท์มา อร่อยจัง เอาน่า สโนไวท์ ชิมนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก ชอบไหม เห็นมาสโนไวท์ ในที่สุดเธอก็ชอบความสร้างสรรค์ของอลิส ได้เวลากินอาหารกลางวัน คอรัล เธอหิวไหม รอพนักงานเสิร์ฟมาพาเธอไปที่โต๊ะนะ โอ้ เฮ้ย เจ้าตัวเล็ก น่ารักจัง ชื่ออะไรดีนะ โอ้ เขาบอกว่ากลุบกลุบ อ๋อ พนักงานเสิร์ฟโรบินมาแล้ว แล้วเจอกันนะกลุบกลุบ เมนูพิเศษของวันนี้คืออะไรนะ โอ้ไม่ เมนูพิเศษของวันนี้คือกลุบกลุบ ทางสะดวกแล้วคอรัล ไปช่วยกลุบกลุบกัน เร็วๆ เร็วๆ รีบหน่อย นี่มันหนักเกินไป เร็ว โรบินกลับมาแล้ว ดูสิ รถเข็นเนี่ยไม่มีใครใช้ น่าเสียดายนะ ถ้าต้องโยนคัพเค้กแสนอร่อยพวกนี้ทิ้งไป ตอนนี้เลย ไปจากที่นี่กัน ฉลาดมากคอโร รถเข็นนี่เหมาะมากสำหรับขนของหนี ไม่นะ โรบินขวางทางเอาไว้ เท้าไวมาก เร็ว เขาตามมาติดๆแล้ว ฉันว่าเราหนีได้แล้วนะ ระวัง คอโร โอ้ไม่ กลุบกลุบราชินีน้ำแข็งกำลังทำไอศกรีมผลไม้ เอราเดี๋ยว อุ๊ปส์ ช้าเกินไป อดทนไว้นะกลุบกลุบเกือบได้แล้ว และนี่คือเมนูพิเศษวันนี้ อืม กลุบกลุบแสนอร่อย แต่ไม่ใช่กลุบกลุบยินดีต้อนรับสู่การแข่งขัน Incredichef วันนี้เป็นการแข่งขันระหว่าง Snow White และ Cinderella และกรรมการของเราก็คือ ราชินีหิมะ โจทย์ของการแข่งขันวันนี้ก็คือ คัพเค้ก ผู้เข้าแข่งขัน ประจำที่ เตรียมตัว ไป ว้าว เทคนิคเยี่ยม Snow White อ้าวพยายามดีมาก Cinderella เรียบร้อย เอ่อ มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง เวลาเหลือน้อยลงเรื่อยๆ ว้าว คัพเค้กกลิ่นหอมสุดๆไปเลย ฉันว่าเตาอบของเธอร้อนเกินไปซินเดอเรลล่า เร็วเข้าสาวๆ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ ว้าว คัพเค้กพวกนี้สมบูรณ์แบบที่สุดเลย เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ โอ้ ซินเดอเรลล่า เธอจะใช้ส่วนผสมลับใช่ไหม ฉันว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมนะ ตื่นเต้นจัง เหลืออีกแค่สามวินาที หมดเวลาแล้ว อุ๊ปส์ เมื่อเข็มนาฬิกาถึงเลขสิบสอง เวทมนต์จะหมดลง และผู้ชนะก็คือ Snow White แต่จะแบ่งกันยังไงล่ะ มีคัพเค้กอยู่แค่สองชิ้นเอง <laughs> นี่น่าจะพอนะ มาเล่นที่สนามเด็กเล่นกันเถอะเบลและบีส ว้าว นี่มันเป็นสไลเดอร์ที่เจ๋งที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาเลย อยากไปเล่นสไลเดอร์อันใหญ่มาบิส เอ่อ นั่นก็ดูสนุกอะนะ แต่ฉันคิดว่าเบลอยากเล่น อย่างน้อย พวกเธอคนหนึ่งก็สนุกอะนะ เธออยากไปเล่นสไลเดอร์มากกว่าใช่ไหม บิส เธอได้เล่นที่เธออยากเล่นไปแล้วนะ ตอนนี้ถึงตาของเบลบ้างแล้ว นี่มันสุดแสนจะน่าเบื่อ โห เจ๋ง โอ้ ไม่นะ เธอโอเคไหมเบล ดูเหมือนว่าเธอจะเบื่อของเล่นพวกนี้แล้วนะ เธอยังอยากเล่นกับบีสอยู่ไหม บีสผู้น่าสงสาร เขาดูกลัวมากเลย มาเถอะบีส ฉันสัญญาเลยว่าสนุกแน่ๆ เธอทำได้บีส เธอเชื่อใจเบลได้นะ ว้าวเยี่ยมไปเลย ว่าไงบีส เธอชอบมา เขารักเลย เจ้าหญิงเงือกน้อย วันนี้มันช่างร้อนมากๆ โอ้ ดูนั่น เครื่องกดน้ำดื่มอัตโนมัติ เธอโชคดีมาก คอโร เร็วๆสิ คอโรหิวน้ำมากเลยนะ โอ้ไม่ เครื่องกินเหรียญไปแล้ว นั่นมันไม่ได้ผล คอโร ไม่ คอโร อย่าทำอย่างนั้น เดี๋ยวมือเข้าไปติดนะ เออโอ ว้าวเธอโอเคไหม คอโร แน่ล่ะ ตู้กดน้ำใช้ไม่ได้เพราะมันไม่ได้เสียบปลั๊ก มากดน้ำเย็นๆดื่มกัน อย่าบอกนะว่าเธอไม่มีเหรียญแล้วอ่ะ คอโร เธอต้องไปหาเหรียญ วิ่งออกกำลังกายดีสุดๆ ใช่ไหมซินเดอเรลล่า ไอเดียเจ๋ง การดื่มน้ำหลังออกกำลังกายสำคัญมากๆเลย ว้าว เธอดื่มไปกี่ขวดแล้วนะ อีกขวดซินเดอเรลล่า เธอมีเหรียญเยอะมาก เย้ เร็ว ไปที่ตู้กดน้ำเลย โอ้ไม่ ไม่มีน้ำเหลือเลย ได้ไงอะ เธอไม่ควรจะดื่มน้ำเกลี้ยงตู้นะซินเดอเรลล่า ตอนนี้ไม่มีน้ำให้คอรัลดื่มเลย เธอหิวน้ำสุดๆ นี่ขวดสุดท้าย เธอเก็บไว้เผื่อดื่มทีหลังใช่ไหมซินเดอเรลล่า ว้าว ขอบคุณนะซินเดอเรลล่า